สวัสดีครับ ทักทาย ทุกๆคนนะครับ สวัสดียินดีเข้าสู่ช่องอานนท์ลุ่มน้ำโขง ชาแนล นะครับทุกคนเด้อสวัสดีทุกๆคนทั้งในประเทศและต่างประเทศครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเด้อครับเด้อ มื้อนี้อานนท์น้ำโขงกะ ตั้งแต่มื้อวานนี่แล้วครับทุกคนเข้างานตั้งแต่มื้อวานนี่ตอนเช้าเนาะ เมื่อวานนี่วันที่ยี่สิบหกนะครับ จนมาฮอดตอนเช้ามื้อนี้นะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงพอดีครับทุกคน นะครับเตรียมตัวออกงานเนาะเตรียมตัวออกงาน กะมาเว้าจาภาษาชาวบ้านเว้าจาภาษาคนทำงานกับพี่น้องเฮา ตอนเช้าๆก่อนจะออกกะครับพี่น้อง นะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ดเนาะครับ วันจันทร์วันทำงานนะครับทุกคน เป็นวันทำงานของใครหลายๆคนเนาะครับเนาะ เนื่องจากการงานนี่ก็จำเป็น กับชีวิต การใช้ชีวิตของเฮาเนาะจำเป็นต้องมีงานทำ นะครับงานก็ต้องเป็นงาน สุจริตนะครับเป็นงานที่ทำเงินมาให้เฮา ได้ใช้อย่างสบายใจนั่นเองเนาะครับทุกคนเนาะ นะครับ คนที่บ่ประมาทในการใช้ชีวิตคนที่มีสติอยู่ในยุคปัจจุบันนี้ ก็ จะหางานให้เจ้าของคือเป็นงานสุจริตนะครับทำมาหาเลี้ยงชีพชอบนะครับทุกคนเนาะ นะครับมาทักทายมาเว้าจากัน ในมือนี้ครับก่อนจะออกจากงานก่อนสิ กลับบ้านนะครับก่อนจะออกกะนะครับทุกคนเนาะอนุโคงก็ทำงานอยู่ที่นี่ มาหลายปีแล้วครับผมสิบเก้าปีเนาะวันที่ยี่สิบห้าที่ผ่านมาครบครบสิบเก้าปีพอดีบริบูรณ์ครับทุกคน นะครับ ตลอดระยะเวลาการเดินทางนะครับ มื้อนี้ก็สิเว้าเรื่องทำงานให้พี่น้องเฮาฟังเนาะ ตลอดระยะเวลาการเดินทาง นะครับ อนุนำโคงก็ได้ไปทำหลายหม่องนะครับ ออกจากบ้านตั้งแต่ปี ตั้งแต่อายุ นะครับเอาอายุเราไปเนาะ ตั้งแต่อายุ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดปีครับทุกคน ออกมาหลังเริ่มจากออกจากบ้านมาก็ตั้งแต่ มาทำงานก่อสร้างเนาะอยู่ที่ กรุงเทพ นะครับ แล้วก็ทำได้ประมาณปีปีกว่าก็ได้ลงไปทำกรีดยางอยู่ภาคใต้นะครับ ไปกรีดยางอยู่ภาคใต้อยู่สุราษฎร์ธานีนะครับไปอยู่กับเครือญาติเนาะ นะครับโอ้แต่ก็ได้อยู่โดนดีดีพี่น้องอยู่ สุราษฎร์ครับอยู่อำเภอไชยาเนาะ บ้านโมไทยอำเภอไชยานะครับไปอยู่หัน ตั้งแต่ปี ตั้งแต่ปีสี่สิบเอ็ดครับผม ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับจนมาฮอดปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบหก ย่างสี่สิบเจ็ดเนาะ อ่าปีสี่เจ็ดก็ได้ขึ้นมาอยู่ระยองนะครับ นะครับพี่น้องกรีดยางอนุนำโขงก็กรีดเป็นนี่ครับน่ากรีดเจ็ดปีเต็มๆแล้วครับอยู่ที่สุราษฎร์ธานีเนาะอยู่ที่อำเภอไชยานะครับ เรากลับมา มาทำงานอยู่ที่บ้านฉางนี่อำเภอระยองจังหวัดระยองนี่เนาะครับเนาะอำเภอบ้านฉางเนาะ นะครับ เริ่มจากเหตุงานรักษาความปลอดภัยนี่แหละครับทุกคน อยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดเนาะครับ บริษัทแห่งหนึ่งเนาะแต่ว่าบริษัทบ่ค่อยได้มาตรฐานเท่าใด อนุมงคงก็ได้เฮ็ดอยู่ประมาณเจ็ดเดือนนะครับปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย สี่สิบ สี่สิบเจ็ดนะครับสี่สิบเจ็ดเนาะครับเนาะปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดปลายปี นะครับอนุมโขงทำตั้งแต่เดือนพฤษภา มาจนถึงเดือนธันวาเนาะครับ ก็อยู่ได้ทั้งเจ็ดเดือนเนาะพี่น้องเนาะก็เลยได้ออกไปนะครับ เนื่องจากการเงินบ่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะครับเนาะ แต่ก่อนนี่ มันก็ค่าแรงถูกเนาะค่าแรงมื้อละสองร้อยกว่าบาทเนาะครับเนาะพี่น้อง อาชีพรักษาความปลอดภัยตอนนั้นนะครับ อนุมโคงกับซักเซไปเนจอด <laughs> ไปแลนวินที่พี่น้องอันที่เว้าสู่ฟังนี่คือทำมาหาเลี้ยงชีพชอบนะครับทุกคน นะครับเฮาชีวิตเฮานี่จำเป็นต้องแลนนำงาน เพื่อเฮาสิมีเงินเข้ามาใส่ใจในชีวิตเฮาเนาะ จนอนุมโคงได้ไปแลนวินอยู่ในบ้านฉางครับวินแห่งหนึ่งเนาะอ่าวินแห่งหนึ่งอยู่ในบ้านฉางอยู่หน้าธนาคารออมสินเนาะครับเนาะเออนั่นแหละ เฮ็ดอยู่ตรงนั้นล่ะซอยนั่นล่ะครับ ซอยออมสินเนาะ แลนอยู่ตรงนั้นอยู่สองปีที่พี่น้องบ่ธรรมดาที่ครับ ตั้งแต่ปี ตั้งแต่ปีสี่แปด สี่เก้านะครับปีสี่เก้าปลายปีอนุนำโคงกัดยังแลนวินอยู่ดิครับมาเฮ็ดงานอยู่นี่ยังแลนวินอยู่ อ่า วันที่ยี่สิบห้า เดือนตุลาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าอนุนำโคงกามาสมัครงาน นะครับที่นี่แหละที่บริษัทแห่งนี้แหละแล้วก็ไปสมัครที่ต้นสังกัดเนาะครับแล้วก็มาประจำอยู่นี่เลย นะครับอยู่ในนิคมนี่เลยเนาะ เออเราอนุนำโคงกาทำตั้งแต่สี่เก้าเดือนตุลาณวันที่ยี่สิบห้าตั้งแต่ตอนนั้นนะครับจนมาฮอดปัจจุบันนี้นะครับวันที่ยี่สิบเจ็ด เดือนตุลานะครับพี่น้อง เป็นเวลา สิบเก้าปี สองมื้อ นะครับพี่น้อง <laughs> เป็นจังไดพี่น้องสิบเก้าปีสองมื้อพี่น้องในคลิปนี้พี่น้องสิได้รับความรู้ ได้รับ การใช้ชีวิตของอนุนำโขงแบบเต็มๆเลยนะครับอันนี้คือเป็นเรื่องจริงเลยครับ สิบเก้าปี สองวันนะครับ <laughs> เพราะว่าวันที่ยี่สิบห้าได้ครบรอบนะครับครบรอบสิบเก้าปีเนาะครับเนาะ ที่อานนท์น้ำโขงมาสื่อสารให้ทุกๆคนรู้จักนี่เนาะ อยากให้เข้าใจการทำงานครับชีวิตเฮาจำเป็นต้องมีงาน ในตลอดระยะเวลาสิบเก้าปีนี่ครับสองมื้อนี่ อานนท์น้ำโขงเนี่ย ลา คงสิบ่ คงสิบ่เกินสองเดือน นะครับ คงสิบ่เกินสองเดือนแน่นอน แต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยอานนท์น้ำโขงก็สิลาบ่ค่อยได้บ่ค่อยได้ลาเนาะครับบ่ค่อยได้ลา นะครับ จนกว่าจะมีอะไรที่ บ่ปกติถึงจะได้ลาเนาะครับเนาะ เช่นอาการเจ็บป่วย ลา ฉุกเฉินไปกลับบ้านอะไรประมาณนี้เนาะครับเนาะประมาณนี้ นะครับ ตลอดระยะเส้นทางสิบเก้าปีสองมื้อเนี่ยนะครับ รวมๆกันแล้วเนี่ยคงบ่เกินสองเดือนเนาะเพราะว่า แต่ละเดือนแต่ละเดือนนั้นผมก็บ่ค่อยได้ลาเท่าไหร่นะครับบ่ค่อยได้ลาเนาะ ที่มาแชร์ให้ฮู้นี่ก็คืออยากให้เข้าใจว่าการทำงานมันมีผลกับชีวิตเฮาหลายนะครับ จากที่เฮาบ่มีอิหยังจากที่เฮา นับจากศูนย์ เนาะ จากที่เฮานับจากศูนย์ เฮาก็มี พอได้มีเงินใช้ พอได้ใช้จ่ายในครอบครัว ในตัวเจ้าของ ได้แบ่งปัน คนรอบข้าง เนาะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติครับเพราะว่าเฮาอยู่บ่ได้หยุดอยู่บ่ได้ดอกคนเดียวในโลกนี้นะครับเฮาก็ต้องมีพี่มีน้อง เนาะ เพราะฉะนั้น ฝากคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ครับอานนท์ลุ่มน้ำโขง ชาแนลนะครับสวัสดีครับผม